Yo, V I P, let's kick it.
แปดเก้าสิบนะ
สิบโอเค เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากเราวอร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็กลับมาพบกับครูดามเช่นเคยนะคะแล้วก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงศิรัถยาพาเพลินด้วยค่ะวันนี้เรายังคงอยู่กับครูดามนะคะเราก็อยู่ที่โรงแรม
ครับ ครับผม
เอส สามสิบเอ็ด ชั้น เก้า นะคะที่บริเวณฟิตเนสแล้วก็บริเวณเวทีมวยนี้
ครับผม
ซึ่งก็แน่นอนค่ะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ศิลปะการป้องกันตัวกับครูดามก็เพื่อให้ผู้หญิงอย่างเราๆนะคะได้มีการฝึกเอาไว้เป็นทักษะในการป้องกันตัวเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นซึ่งครูดามบอกเราว่าวันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยด้วยก็คือมวยไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มวยไทยใช่ครับ
เสน่ห์จริงๆของมวยไทยอยู่ที่ตรงไหนคะในฐานะที่เล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วย
อืมคือการใช้อาวุธที่ทุกอย่างในร่างกายที่เรามีอยู่คือหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยมารวมกัน
ค่ะ อืม
คือการชกการเตะการต่อยการใช้เข่าคือจุดสำคัญนี่คือศอกที่ฝรั่งกลัวมาก
เพราะว่าอะไรคะ
ศอกมันจะทำให้แตกได้
อ๋อ
แตกได้ง่ายศอกเนี่ย
เพราะมวยไทยเนี่ยจะไม่มีเครื่องป้องกันหน้ากากใช่ไหมคะเวลาจะเล่นมวยไทยอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นกันแล้วก็
แล้วก็มันจะ ไม่มีครับ ใช่ครับ
warm up กันก่อนเพราะไม่งั้นจะเกิดการบาดเจ็บได้ระหว่างเล่นนะคะพอ
ใช่ครับ ถูกต้อง
warm up แล้วเราก็พร้อมเข้าสู่บทเรียนแล้วค่ะคุณครู
ได้ครับอ่า
<laughs> เริ่มต้นยังไงดี
เริ่มต้นก็เหมือนเดิมที่เราฝึก มวยสากลเมื่อสัปดาห์ก่อนเราก็จะมายืนกันยืนแล้วก็ฉีกขาออกวิธีกำหมัดก็เหมือนเดิมหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
สองสามครับแล้วก็ก้าวบิดเท้าขวาสี่สิบห้าองศาก้าวซ้ายขึ้นไปข้างหน้าแล้วยก
สอง ค่ะ อือฮะ
ขึ้นมานี่แหละครับ
การป้องกัน
มือซ้ายยื่นไปข้างหน้ามือขวาอยู่ระดับคางแล้วเท้าหลังยืนด้วยปลายเท้านะครับขย่งปลายเท้าไว้อ่าลองเดินไปข้างหน้ากันเดินหนึ่งสองถอยหลัง
หนึ่งสองอ่าแต่ว่าระยะห่างก็ต้องเหมือนเดิมอ
หนึ่งอ่าดูระยะ ใช่ต้องเหมือนเดิมเดินหืน้าหนึ่งสองอ่าถอยหลัง
ม หนึ่งสองอ่าฮะ หนึ่งสอง
หนึ่งสองต่อไปออกซ้ายครับ ซ้ายหนึ่งสองแล้วระยะเหมือนเดิม
หนึ่งสอง อ๋อ
เริ่มชกนะครับ
ค่ะ
ชกเหมือนกันสเต็ปหนึ่งสองค้างไว้
หนึ่งสองค้างไว้
นะครับ ดูระยะเนี่ยว่าไหล่เราไม่บิดลองบิดนี่ครับอ่า
<laughs> อ๋อออกให้มันตรงใช่ไหม
ออกให้ตรงแล้วมันจะระยะจะไปได้ไกล
อื ม อ๋อโอเคค่ะ
นะ ต่อไปนะครับ การใช้ศอก
อือหือ
ศอกคือการบิดเข้าไป
อ๋อ เหมือนการฮุกไหมคะ
ใช่ครับเหมือนการฮุกแต่ว่าพับศอกเข้ามา
แต่ว่า อ๋อ
แล้วก็มือเหยียดตึง
อ๋อเหรอคะไม่ใช่กำด้วย
ถ้ากำอยู่งี้น้ำหนักจะอยู่ที่หมัดแต่ถ้าเราเหยียดตึงเนี่ยกล้ามเนื้อทุกส่วนมันจะตึงเข้ามา
อ๋อ
และทำให้ความแรง
อ๋อ
ศอกซ้ายเอ้ยค้างไว้
เอ้ยแล้วก็อย่างนี้เหรอคะปล่อยมือ
ครับผม มือนี้บล็อกไว้เหมือนเดิม
อืม ค่ะ
กลับไว้ครับ ศอกซ้าย
เอ้ย
เอ้ยกัดไว้ศอกซ้ายเอ้ยศอกซ้ายเอ้ยศอกซ้ายเอ้ยศอกซ้าย
เอ้ย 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 เอ้ย
ศอกซ้าย
เอ้ย
ศอกซ้าย
เอ้ย
ศอกซ้ายแล้วค้างไว้
เอ้ย
เอ้ยค้างไว้นะครับอืมต่อไปศอกขวา
ศอกขวา
ไม่ต้องดึงกลับมานะครับพอศอกซ้ายปั้งศอกขวาบิดเข้าไปเลย
อ๋อเหรอคะอ๋อก็ต้องบิดตัวหน่อยอ่า
ใช่ อ่าบิดตัวบิดปลายเท้าจุดที่สำคัญในการช่วยการออกแรงก็คือไหล่สะโพกปลายเท้า
อืม อืมต้องมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา
อืมนั่นแหละ ขายืนระยะห่างออกอีกแยกออกอีกอ่า
มา โอเคห่างออกอีกค่ะ
ศอกซ้าย
เอ้ย
เอ้ยศอกขวา
เอ้ย
เอ้ย ย้ำไว้ศอกขวานะครับ
เอ้ย
เหมือนเดิมมือนี้
อ๋อต้องพับด้วย
ใช่ครับแล้วมองมาที่ปลายศอกตัวเองครับ
ค่ะ
กลับไปครับตั้งการไว้ศอกขวา
เอ้ย
นี่แหละ
เอ้ย เอ้ย
ศอก
เอ้ย
ศอกขวาไอ้
เอ้ย อ่าค่ะ
ใช้ได้ต่อไป ตีเข่าครับตีเข่าขวา
อ๋อตีเข่าด้วยโอเคมาค่ะ
อืม
ยังไงนะ
ตีเข่าก็คือก้าวปึ้งยื่นออกไป
โอเคเอาให้สูงแค่ไหนอะ
เอาให้สูงระดับนะครับหน้าท้องของเราแล้วก็ปลายเท้าเหยียดตึง
อ๋อ
อ่าปลายเท้าเหยียดตึง
เพราะต้องมันต้องไปข้างหน้าใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับไปข้างหน้ายื่นไปข้างหน้าเพราะว่าลองหันเข้ามาดูถ้าสะโพกเราไม่ไปเราอยู่แค่นี้ไม่โดนครับ มันก็ไม่โดนแต่ถ้าเรายื่นสะโพกไปปึ้ง
อ๋อ อ๋ออ๋อเราต้องแอนอ๋อ
พุ่งเข้าไป ต้องแอนเข้าไปอีก
โอเคอ่ะ
อ้าวจัดไว้ครับลอง
แล้วเราจะไม่เสียหลักเหรอคะเกิดแอนแล้วล้มเลย
นั่นแหละครับ ที่เราให้ฝึกการยืนการเดินเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ
<laughs> อ่า
balance ของเราในการทรงตัวให้ดี
ค่ะ ได้
ตีเข่าตีหม้อไอ้
เอ้ย
มือออกด้านข้างนะครับตีเข่าใช่ไอ้
เอ้ยอ่า
ยกขึ้นมาครับโทษนะครับ นะครับปลายเท้าเราเหยียบตึงไว้
ต้องเก็บขาอื ม
นะแล้วก็ยื่นออกมาข้างหน้านะปลายเท้าเราจะขึ้นมาเลย
อ๋อ อ๋อโอ้โหต้องใช้แรงของปลายเท้าเหมือนกันนะคะ
ขึ้นเลยต้องใช้แรงใช่
โอเคลองดู
จะใช้แรงตีเข่า
เอ้ย
ไอ้ ไอ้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 
เอ้ยอ่าโอเค
อ่าต่อไป การเตะนะครับ
ค่ะ
เตะเราเตะขวา
อ๋อเตะไปเลย
เตะขวาแล้วมือ มือซ้ายปัดมือซ้ายบล็อกไว้มือขวาปัดทิ้งอืมเป็นแรงเหวี่ยงบิดเข้าไป
มือขวา เอ้ย
ยกเข้ามาย่ำไว้ย่ำไว้เตะ
ขวาเอ้ย
ไอ้ เตะขวาไอ้
เอ้ย
เตะขวา
เอ้ย
ไอ้ เอาใหม่นะครับ ก้าวเตะปั้งไม่ใช่ว่าปึ้งมางี้ balance ไม่ได้นะ
อ๋อไม่ได้เสียหลักอ๋อ
ครับ ปั้งวางปั๊บยืนระยะห่างเหมือนเดิมก้าวเตะเอ้ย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 ต่อไปเตะซ้าย
อ๋อ ใช่โอเค
ก้าวมาแล้วเตะ
แล้วเราต้องอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ก้าวแล้วก็เตะเหมือนเราก้าวตีเข่าเมื่อกี้ก้าวตีเข่า
อ๋อ เราก้าวรอไม่ได้เหรอเราก้าวไว้รอไม่ได้เหรอะ
ก้าวไว้รอก็ได้
ทางลัด <laughs> โอเคโอเคเอาทางปกติก็ได้ค่ะ
ได้ ทางปกติอ้าวก้าวมาเตะ
โอเค เอ้ย
ปึ้ง ก้าวมาเตะปึ้ง
เอ้ย ก็จะต้องมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาด้วย
ใช่การเคลื่อนไหวมันจะต้องตลอดเวลา
มันก็เลย burn ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่
<laughs> จากร่างกายได้
เห็นไหมแค่ง่ายๆการยืนเนี่ย
อ่าฮะ
ยืนขาเดียวไม่พอต้องยืนด้วยปลายเท้า
เขย่งด้วย
ขย่งไม่อีก
ก็คือมันทุกส่วนของร่างกายจริงๆเพราะเราจะคิดว่าแค่แขนขาศอกเข่าหรือเปล่าแต่จริงๆมันไล่มาตั้งแต่ปลายเท้าเลยใช่ไหมคะ
ทุกส่วนใช่ครับ มันไล่ใช่ตั้งแต่ปลายเท้ามาเลย
อ๋อแต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะต่างกับมวยสากลเหมือนกัน
ใช่ครับ นี่คือเป้าเตะนะครับเป้าเตะ
อ๋อก็เลยจะต้องใหญ่กว่าเพราะไม่งั้นอาจจะโดนขาแขนได้โอเค
เป็นใหญ่มาหน่อยเพราะว่าต้องใช้ หลักอืมนะ
ได้ค่ะอันนี้เราเริ่มจาก
ไป ก็เริ่มจากการนะครับคือก่อนเริ่มนะครับมันก็จะเป็นแบบมวยไทยก็คือทุกอย่างมันเป็นครูเป็นอะไรของเราก่อนเราเริ่มเนี่ยเราก็ไหว้ก่อนยกมือไหว้ไหว้เป้ากันก่อน
ค่ะ ไหว้ก่อน ค่ะ
โอเคแล้วก็ยืนยืนตั้งการ์ดไว้ครับ
ยืนท่าเดิม
ตั้งการ์ดไว้หรือเรียกเป็นภาษามวยเรียกว่าจดมวย
จบเหรอคะ
จดครับ
จด
ใช่จดมวย
แปลว่าอะไรคะ
จดมวยเหมือนการยืนจ้องการยืนจดอืมใช่จดจ้องอย่างภาษา
อ๋อจดจ้องอ๋อ โอเค จดมวย
เป็นทางการภาษาสากลก็การ์ดมวยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ ภาษาไทยก็เข้าใจกันจดมวยมา
ใช่ จดมวยอ้าวกัน ชกหนึ่งสอง
เออซ้ายก่อนซ้ายก่อน
อ่าไหนก่อนซ้ายก่อนซ้ายชกอันนี้นะครับอ่าหนึ่งสอง
หนึ่งสองโอเคค่ะ หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง เอ้ย
เตะขวาเอ้ยนั่นเห็นไหมการยืน
ก็เลยเสียหลักเลยใช่ไหม
ใช่มันก็เสียหลักเมื่อนั้น
จริงๆเป็น basic ที่เราลืมนึกถึงเวลาพอเราคิดถึงท่าใช่ไหมคะเราก็จะลืมไปว่าพื้นฐานจริงมันคือการยืน
ใช่เราลืม ใช่ ใช่ครับ
เสียหลักไปเลยเมื่อกี้เหมือนกันอ๋อ
เสียหลักไปเลยเพราะว่าถ้า ถ้าเราแบบว่าลืมการยืนนะมันก็ไปหมดเลยมันทำต่อไม่ได้เพราะฉะนั้น
อือฮะ ใช่ค่ะ
คือมันจะมีหมัดเท้าเข่าศอกทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันต้องแบบทำไปด้วยเราต้องคิดไปด้วย
อื ม ค่ะ
แล้วทำไปด้วยไม่ใช่ว่าเราจะเตะต่อยเขาได้อย่างเดียวใช่
อะไรก็ได้ไม่ใช่คือจริงๆต้องต้องระลึกถึงเสมอ
อืม ใช่ครับ
ว่าเราทำอะไรอยู่ขาแขนเราอยู่ที่ท่าที่ควรจะเป็นไหม
ใช่ ใช่ เพราะว่าต่อไปมันก็ต้องมีการป้องกันตัวอีกอันนี้คือแค่การออกอาวุธอย่างเดียว
อ่า อันนี้แค่เบสิกเบื้องต้นเท่านั้น
ใช่แค่เบสิกเบื้องต้น
ปกติคอร์สหนึ่งที่ Krudam สอนนี่สอนยังไงบ้างคะไล่เรียงเป็นยังไง
เอ่อคอร์สเนี่ยไล่ไล่เรียงไปตอนแบบคอร์สแรกเนี่ยผมจะเน้นในเรื่องของการออกอาวุธมากหมัดเท้าเข่าศอก basic ทุกอย่างใช่แบบนี้คือต้องได้คือขั้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันตัว
อ๋อแบบนี้ อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
ขั้นที่สามก็จะเป็นการป้องกันตัวและการออกอาวุธ
อ๋อเป็นการ
อืมมันก็เป็น
ทีละ step มากกว่าเพราะฉะนั้นนี่เป็นน้ำจิ้มเท่านั้น
ใช่ทีละ step ใช่ครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้มครับ
ค่ะแปลว่าถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการป้องกันตัวที่จะใช้อาวุธเหล่านี้ในการที่จะใช้เป็นอาวุธในการป้องกันเนี่ยควรจะต้องทำไงก็ต้องมา
ใช่ อืม ใช่ต้องมาศึกษาอีกที
ศึกษากับครูดาวอีกทีนึงทิ้งท้ายไว้นิดนึงคุณผู้ชมหลายคนสนใจแล้วมวยไทยจริงๆเหนื่อยจริงๆค่ะแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการออกกำลังกายแน่นอนแล้วก็เป็นการรู้พื้นฐานการป้องกันตัวด้วยอยากเรียนกับครูดามทำยังไงได้คะ
ครับก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด หก หก ห้า สอง หรือว่าไปดูในข้อมูลเว็บไซต์ก็ได้ครับ
ค่ะ
Krudam ดอทคอม
ครูดามดอท คอมตามนี้เลยนะคะ
ครับ หรือว่าไปดูที่ Facebook ก็ได้ครับ Facebook ก็
อ่า
Krudam ยิมเลยครับ
ครูดามยิมไป search ดูนะคะครูดามแล้วก็
ใช่ครับ search ดูครับ
จี วาย เอ็ม
ใช่ครับ
นะคะยังไงคุณผู้ชมก็ไปติดตามได้ เอ็ม เจ ปองกับ เอ็ม เจ ดิน่าถ้าอยากมาสนุกแบบนี้ ก็ต้องเข้าไป สาม ช่องทางที่ครูดามบอกไว้นะคะ ทิ้งท้ายไปนิดหนึ่ง
ครับ
ศิลปะป้องกันตัวกับผู้หญิงไทย มีความสัมพันธ์หรือว่าควรจะศึกษาไว้เพื่ออะไรบ้างคะ
ครับ ปัจจุบันนี้ภัยสังคมนี่มีเยอะมีเยอะมากแล้วก็คือแบบว่าเรามี
ค่ะ
ศิลปะไว้ดีกว่าไว้ป้องกันตัวจริงๆแบบว่าคือพื้นฐานของการป้องกันตัวก็คือความแข็งแรงความแข็งแรงการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคือไม่จำเป็นที่แบบว่าเราจะต้องแบบ
อืม ค่ะ
ไปชกไปต่อยอะไรคือเราก็สู้เขาไม่ได้หรอก
อ่าฮะ คืออาวุธเนี่ยไม่ต้องไปโชว์มากหรอก
อ่า ไม่ต้องไปโชว์มากแต่คือแบบเรามีความแข็งแรงมีการเอาวิ่งง่ายๆคือการวิ่งหนี
อ่าฮะ ค่ะที่คุณดามบอกตั้งแต่แรก
ใช่ตั้งแต่แรกอ่ะอืม
ถ้ารู้ว่าวิ่งได้นะหนีไปก่อนเถอะไม่ต้องไปโชว์นะฉันเตะเป็นไม่ต้องตั้งการ์ดนะ
หนีไปก่อนอ่าอย่าไปโชว์ใช่ อ่า
โอเค ก็คือความสำคัญก็อยู่ที่ตรงนี้ค่ะทำร่างกายให้แข็งแรงนะคะด้วยวิธีไหนก็ตามแล้วก็ใช้ศิลปะที่เป็นอาวุธเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ในเวลาที่จำเป็นนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของศิรัถยา
ครับ ครับ ถูกต้องใช่เลย
พาเพลินแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญต้องขอขอบคุณครูดามากๆนะคะที่มาเล่าให้เราฟังตั้งแต่คิกบ็อกซิ่งเทควันโดคาราเต้มวยไทยแล้วก็มวยสากลนะคะ
ครับขอบคุณครับ ใช่ครับ
ไว้มีโอกาสเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมครูดามอีกแต่วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยงง